ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับตอนนี้สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับ เอ่อไร่อุ่นไอดิน
ครับ
อำเภอโนนสูงเอ่อบ้านทาน
บ้านหญ้าคาใต้
บ้านจาคาไทยตำบล
ทานปราสาท
ทานประสาทนะครับอันนี้ก็บ้านพะไล นะครับอันนี้ก็ถนนมิตรภาพมองเห็นติ๊กๆอันนี้เรามาดูต้นอะไรครับเนี่ย
ใช่ มะเดื่อฝรั่งครับผม
มะเดื่อฝรั่งอ่ะนั่งตรงนี้ เอ่อมะเดื่อฝรั่งนี่ อันนี้ปลูกได้จักปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณสามปีแล้วครับ
เจ้าของชื่ออะไรถามกัน
ชื่อชื่อสายชนครับ
สายชนรุ่งกลางสายชนรุ่งกลางอันนี้ก็เป็นบ้านอยู่ในสวนตอนนี้สวนมีจักที่จักไหร่
ใช่ครับ สิบสามไร่สามงานครับ
สิบสามไร่สำงานส่วนใหญ่ก็ปลูกอินทผลัม
อินทผลัมประมาณสิบไร่
สิบไร่แหละไอ้ต้น อันนี้เป็นพืชเสริมเฉยๆเนาะ
คือลองลองดูครับครูใช่
ลองดูอ่ะอันนี้เขาเรียกต้นมะเดื่อฝรั่ง
มะเดื่อฝรั่ง
เราของเราก็มีที่ปลูกขาวดาลองลอง
ใช่
มีติดเหมืองครับมีเหมืองนู่นมองเห็นรถรีบๆรถมิตรภาพครับ
<laughs>
จากโคราชไปพิมายขอนแก่นนะครับ อันนี้วิธีการเราได้มายังไงลูกเนี่ย
ก็ สั่งต้นพันธุ์มาจากเน็ตแหละครับ มีเป็นสายพันธุ์แบ็คแจ็คครับ
จากเน็ต อะไรนะ
สายพันธุ์แบ็คแจ็ค
Black Jack
ใช่ครับ
Black ดำ Jack Jack แปลว่าอะไรแจ็คแปลว่าโจรสลัดหรือเปล่าแจ็คสเปโร่ <laughs> อ่ะเราเคยได้
<laughs>
มันเป็นกิ่งตอนหรือกิ่งอะไรลูกหรือกิ่งปักชำ
เป็นกิ่งตอนมาครับ
อืม
ใช่ครับ
อันนี้เราได้กินผลผลิตบางอย่างลูก
ได้กินแล้วครับ
อันนี้จักปีแล้วเนี่ยลูก
สามปีแล้วครับผม
มันออกผลตั้งแต่ปีไหน
ออกผลตั้งแต่ปีแรกที่เรามาปลูกเลยครับ
อ๋อพอขึ้นมานิดนึงก็แตะปลูกเลย
ใช่ครับ
เอ่อ
แต่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้เอาไว้กินแล้วครับช่วงต้นมันยังเล็กอยู่ก็เลยตัดทิ้ง
ตัดทิ้ง
ใช่
อันนี้ก็เอาพอใหญ่มาสักขนาดนี้ เท่าเอ่อใหญ่กว่ามะนาวหน่อยไหมกินนะหรือใหญ่กว่ามะนาวเนาะเท่ากับน้อยกว่ามะตูมเนาะเต็มที่อ่ะเต็มที่เต็มที่
ใช่ครับลูก ลูกประมาณ มะนาวลูกใหญ่นะครับประมาณนั้นแหละมะนาวฮาตาริอะไรนั่นแหละครับประมาณนั้นเลย
มะนาวลูกใหญ่ อ๋อลูกใหญ่แล้วเนื้อเนื้อก็เป็นแบบอันนี้ก็เรียกมะเดื่อเนาะเนื้อก็เป็นแบบ
ฮาตาฮิริ มะเดื่อ
<laughs> จะพูดยังไงนะมันสักๆซายๆแต่หวานใช่ไหม
หวานหวานครับหวานมากเลย
หวานหวานหวานครับหวานลองไปชิมดูครับ
ใช่ครับบางคนอาจจะไม่ชอบว่ามันจะเลี่ยนอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่า แต่หวานเนาะ
แต่มันหวาน
หวานหวานมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
หวานมากมะเดื่อครับเดี๋ยวนี้เออ เราเราซื้อต้นเท่าไรลูกประมาณตอน
ตอนผมซื้อมาต้นร้อยห้าสิบบาท
สิบบาทซื้อมาหลายต้นนะ
ประมาณยี่สิบต้นครับ
ยี่สิบ
ลองดู
ก็ได้ผลผลิต มันออกตอนนี้เริ่มออกดอกแล้วเก็บผลช่วงไหนลูกเนี่ยปีนึงสักที
มันออกเรื่อยๆครับครู
อ๋อไม่มีหนาหนาวหนาร้อนเหมือนต้นในอินทผลัม
ใช่ครับออกเรื่อยๆเลย
เนาะไม่ไม่เหมือนเนาะ
ใช่
อันในปีออกเรื่อยๆ
ออกเรื่อยๆเลย
ปีนึงก็สามที่สี่ที่แล้ว
ใช่
เนาะ
ผมอาจจะลองถอนกิ่งแล้วก็
เอ่อลองขายดู
ขายครับใช่ครับ
ได้ได้ลองได้ดู
ใช่
ช่วงโอ้ยถ้าตอนหน้าฝนได้ตอนนี้ได้ขายแล้วเนี่ย
ครับผม
ปกติต้องตอนหน้าฝนหรือ
เนี่ยช่วงเนี้ยจะ
ตอนนี้ก็ตอนได้นะ
ช่วงนี้ถ้าเราให้น้ำสมบูรณ์อะไรเงี้ยมันมันจะดีมากเลยเพราะว่า
ตอนหน้า ใช่ อืม
มันไม่จะไม่ค่อยเป็นเชื้อราครับแต่ถ้าหน้าฝนโอ้เอาเอาลูกไว้ไม่ได้ครับเชื้อราลง
อ๋อ
ใช่
แต่ตอนก็ตอนไม่ยากเนาะก็ปาดแล้วก็หุ้มเฉยๆก็พอ
ครับไม่ยาก
ปาดปาดง่ายๆเพราะมันไม้เนื้ออ่อนเนี่ยปาดปาดเฉียงลงมาครึ่งสักสักเฉียงแบบนี้ไม่ไม่ต้องกรีดอันนี้ก็ได้
ตอนนี้มันมีเครื่องเครื่องมือที่ช่วยตอนนะครับครู
อ๋อ ไอ้นั่นมันค่อนข้างจะเอ่อที่กรีดปุ๊บแล้วก็แบบนี้ใช่ไหม
อ๋อดิ ใช่ฮะ
อ๋อแบบมันก็ต้องกิ่งใหญ่มันแข็งอันนี้ได้มันอ่อนนะระวังด้วยโอเคครับวันนี้ก็ตัดชำก็ได้นะครูอะ
ได้
เนาะ
ใช่
ตัดปั๊บเอาไปชำ เนาะ
เพราะว่ามันเป็นยางครับถ้าช้ำก็ติดดีอยู่
อ่า เดี๋ยว ขอกิ่งสักสองกิ่งไปตัดลองไปชำหน่อย
ได้ครับครู
เดี๋ยวได้จะได้ผลถ้าขายถ้าสนใจอีกสัก ลองทำเนาะลองทำเราให้ เอฟ ซี มาซื้อมาหาอาจจะขายสักกิ่งละร้อย
ได้ครับ
เจ็ดแปดสิบบาทเนาะ
ประมาณนั้นแหละครับ
ของเราก็ถ้าทำก็ช่วงนี้ว่างๆก็ ทำเสาร์อาทิตย์
หรือจะตอนไว้อาจจะไปขายกับกลุ่มยัง Smart Farmer ด้วยกันอย่างเงี้ยครับเวลาเขาเปิดบูธเปิดอะไรเงี้ยก็ได้
อ่า อืมแถวบ้านโคหงนะ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรนะ
พี่ไก่กับพี่หนุ่มอันนั้นก็เป็นยังเสมอรุ่นเดียวกันครับ
อืม อืมก่อนก็ไปเยี่ยมมาเห็นไหม
เห็นเห็นครับลำ
โนนสูงก็มีหลายกลุ่มยัง Smart Farmer ตอนนี้ทุกคน
แต่วันที่สามวันที่สามที่สี่เดือนหน้าก็จะไปรับน้องรุ่นหกสี่ครับ
กันไหนลูก
การลำเกาหงนั่นแหละครับ
วันที่สามสี่ไหน
สามสี่กุมภาจะถึงเนี่ยครับ
อาจจะถึงไงเนี่ย
ใช่ครับ
วันนี้วันที่อะไรวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมกราหกสี่
สามสิบเอ็ด ใช่
ยัง Smart Farmer เอ่อสามสี่หลายคนได้แต่คน
ของจังหวัดนะครับประประมาณหลายคนอยู่เหมือนกันครับ
ทำไมต้องไปบ้านเองล่ะ
คือเขาเลือกมาที่อำเภอโนนสูงที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สามของอำเภอโนนสูงเราเนี่ยครับ
อ๋อไอ้ตรงนั้นเนี่ย
ใช่ครับทางไปลำกระหงนั่นแหละครับ
ไอ้ตรงไอ้ตรงขามเกษตรเนี่ยนะสุขยายบ้านเพื่อนเนี่ยเนี่ย
ใช่ใช่
อ๋อวันที่สามสามหรือสี่
สามกับสี่ สองวันครับ
สองวันเนี่ย อ่าเดี๋ยวแวะไปดูด้วย
ได้
เอ่อหลายหลายร้อยไหม
วันที่สี่ตอนเช้านะครับเขาจะไปที่สวนของพี่ไก่กันเขาจะไปดูสวนมะขามเทศกัน
พี่ไก่ที่ครูไปเนี่ย
ใช่อันนั้นพี่หนุ่ม
จำ ว่าพี่ไหนบ้านพี่ไก่อยู่ไหน
พี่ไก่ก็อยู่ แถวแถวพี่หนุ่มนั่นแหละครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าผมก็ยังไม่เคยไปบ้านแกอยู่เหมือนกัน
ตรงขาม พี่พี่ไก่ชื่อชื่อจริงชื่ออะไรที่ที่ที่เอ่อที่มีลูกสาวใช่ไหม ที่ตรงขามไปหลังโรงเรียนโคหงเรารู้จักไหม แล้วรู้รู้จักฟาร์มไหม
ที่ ยังไม่เคยไปเลยครับครูเคยไปที่บ้านพี่หนุ่มที่พี่ที่อาจารย์ไปนั่นแหละครับ
เอ่ออ๋อกูไปแล้วไอ้ชื่อไก่ใช่ไหม ไอ้ชื่อไก่ใช่อีกคนนึงอ่ะ
มีไก่กับหนุ่มครับ
อ่าครูครูเคยไปมาแล้วไปคลิปแรกๆนะไปดูนะครับไปสวนมะขามเขาไปไกลลึกยุกกับห้าโล
<laughs> นั่นแหละครับเออน่าจะเป็นสวนนั่นแหละ
<laughs> วิ่งตุ้งตุ้งผ่านไป
เพราะว่าสวนพี่หนุ่มแกจะขายต้นไม้อยู่ที่ถนนเลย
อืมอันนี้ไก่เข้าไปข้างใน
ใช่
วันประมาณวันที่อะไรนะที่สี่
คือวันที่สามจะเริ่มอบรมกันครับแต่ว่าจะไปดูงานวันที่สี่ตอนเช้าครับ
อบรมเนาะ อืมตรงวันเสาร์อาทิตย์ไหม
น่าจะวันพุธ
สุภาพจ้ะ
พุธพฤหัสหรือเปล่าไม่แน่ใจ
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปตามมาเยี่ยมครับอันนี้เราเพิ่นคุยนอกเรื่องอันนี้มาดูเรื่องไอ้มะเดื่อโอเคครับวันนี้ก็ได้ความรู้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
เอฟ ซี ครับ